คือระดับคุณณวัฒน์กับแมทธิวเนี่ยนะ จะมาต้องสั่งกันทั้งคู่มันมีวุฒิภาวะที่สูงมากต่างคนต่างเป็นเอกอุทางด้านแต่ละสิ่งเขาไม่มีใครหรอกครับที่จะต้องมานั่งฟังใครเขามองหน้าเขาก็รู้แล้วว่าโดยส่วนตัวเขาควรจะทำอะไร แล้วก็ไม่ควรจะทำอะไรเขารู้ด้วยตัวเขาแล้วแมทก็พูดมาชัดถ้อยชัดคำว่าแมทก็มีจุดยืนของแมทชัดเจน นะฮะซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้วผมก็ถามสิว่าทำไมจะต้องมาใส่ร้ายผมคือจะเล่นกันเองก็เล่น จะเกาะกระแสแกนก็เกาะผมไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับจะทำอะไรก็ทำแต่ อย่ามายุ่งกับผมเพราะว่าผมไม่ได้รับรู้ผมไม่ได้เกี่ยวข้องแน่จริงอ่ะผมบอกสิครับว่าพิมพ์ชื่อผมเลย นะเพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่จริงอ่ะอย่าแต่ผมก็ไม่อยากสัมภาษณ์นะเพราะการสัมภาษณ์คือการเติมแสงเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็มาอีก นะแต่เอาจริงๆนะครับผมรำคาญผมก็พูดไปเลยโคตรรำคาญเลย เพราะฉะนั้นผมไม่ได้รู้เรื่องเลยสาบานต่อหน้าไฟถ้าผมไปสั่งแมทขอให้ผมมีอันเป็นไปแต่ถ้าผมไม่ได้สั่งขอให้คนที่คิดร้ายต่อผมมันจงมีอันเป็นไปขอให้พูดไม่ได้ปากเบี้ยว นะฮะ